สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้ดำเนินการไป เราไม่ได้ดำเนินการไป แล้วตำน้ำพริกแล้วละลายแม่น้ำครับ ผมเองพี่ขุนเดช ทีมงานที่พาภาพชนได้ออกไปลงพื้นที่ ทุกย่างก้าวของเรา เราทำงานเพื่อหวังผลทั้งหมดครับ ไม่ได้พาไปศูนย์เปล่าแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะเรายื่นเอกสารแต่ละที่ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ หรือในองค์กรต่างๆมันมีผลหมด เพราะคำตอบที่ได้มาจะเป็นผลที่จะทำให้เรานำงานนี้ไปศาลต่อได้ ขอให้คุณตอบมาเหอะว่าคุณจะไม่ตามเก็บเงินขอให้คุณตอบมาเหอะว่าคุณไม่เกี่ยวไม่ใช่หน้าที่หรือคุณจะไม่ตอบมาก็แล้วแต่ครับทุกอย่างเราจับเป็นเก็บเป็นหลักฐานทั้งหมด นี่คือยุทธศาสตร์ของเราที่เหนือชั้นกว่าคนอื่นที่เขาคิดไม่ถึง สิ่งที่ตามมาคืออะไรล่ะฮะ เราได้มีการยื่นเอกสารถึงปปช.ตรวจสอบหน่วยงานหรือตัวบุคคลหรือคณะบุคคลให้ที่เกี่ยวข้องที่มีการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ถึง2หน่วยงานเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราได้ยื่นหลักฐานต่างๆ ไปให้กับ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ท่านจักรภพภูริเดช ว่ามันมีการเข้าข่ายอาชญากรรม ความมั่นคงของประเทศหรือเปล่าเรื่องเราใหญ่ขนาดนี้ มีความเข้าข่ายอาชญากรรมทางด้านเศรษฐกิจ มีการเข้าข่ายอาชญากรรมทางด้านการเงินการคลังหรือไม่มีการเข้าข่ายอาชญากรรมทางด้านคุ้มครองผู้บริโภคหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่ๆต่างๆเหล่านี้ พร้อมหลักฐานพร้อมคลิปต่างๆเหล่านี้ได้อยู่ในหน่วยงานของรัฐที่ทำหน้าที่ตรวจสอบและดำเนินมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการด้วยซ้ำไปฮะท่านผู้ชมครับ ยังไม่ได้พูดถึงหลักฐานที่เรายื่นให้หน่วยงานของรัฐ ข้าราชการกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงกลาโหมกระทรวงวัฒนธรรม นะครับ สำนักนายกอีกมากมาย สำนักงาน คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค กรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคกรรมการสิทธิมนุษยชน เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ดำเนินการไป จะถูกใช้เป็นประโยชน์มากที่สุด แม้สิ่งที่ก่อนหน้านี้หลายปีอปส.เราทำงานภายใต้ความ ลำบากผมบอกใช้คำว่าลำบากเพราะอะไรครับ เราไม่ได้มี กระสุน นะครับกระสุนเงินถงเงินถังมา ไม่ได้มีนายทุนใหญ่ไม่ได้มีพรรคการเมืองไม่ได้มี ผู้ประกอบการต่างๆที่จะมาสนับสนุนแล้วให้เรามาเปิดเผยว่าวันนี้มีใครสนับสนุนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้าเป็นอื่นๆเนี่ยครับ หลายๆหน่วยงานเขาก็อยากให้เปิดเผย เพราะว่าอะไรครับเมื่อสนับสนุนแล้วก็อยากจะให้มีคนรับรู้เขาก็จะได้ต่อยอดได้แต่การทำงานกับการปกป้องคุ้มครองนะครับ ในการปราบกบฏมุสลิมหนอนบ่อนไส้พุทธตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วที่ให้มาสนับสนุน จะเป็นรายย่อยครับเพราะรายใหญ่ให้มาแล้วเขาไม่ได้ประโยชน์ เขาไม่ได้หน้า เขาไม่ได้หน้า หรือถ้าเป็นรายใหญ่ที่สนับสนุนก็ให้ได้ไม่เยอะ เพราะ เขาก็กลัวว่า จะถูกไปพัวพันทำให้กบฏมุสลิมและหนอนบ่อนไส้พุทธที่มีเครือข่ายอยู่ในวงการต่างๆจะทำให้เขาเดือดร้อนไปด้วย สิ่งที่เกิดขึ้น เราจึงได้แนวร่วมที่สนับสนุนด้านการเงินมา ไม่เยอะแต่ คนละนิดคนละหน่อยมา แต่มันช่วยให้เราได้ทำงานมา เป็นครั้งต่อครั้งครั้งต่อครั้งมาตลอด